สงกรานต์ เคลื่อนไหวแล้ว หลังแมทโพสต์ตัดพ้อเหมือนเลิกกัน อยู่ๆก็โดนจับตาความสัมพันธ์สำหรับคู่ของนางเอกสาว แมท ภีรนีย์ และพ่อม่ายหนุ่มอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันมาได้หลายปีแล้ว เพราะไม่นานมานี้เพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์จาก ไอ จี Story ของแมท ที่มีการโพสต์ส่อแววดราม่ารัวๆไม่ว่าจะแชร์ข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนถึงสัญญาณแห่งการจากลา ในแคปชั่นว่าต้องอยู่คนเดียวให้ได้เย่เย่เป็นกำลังใจให้จ้า เหงาจังอยากอยู่คนเดียว แมทสงกรานต์ สัญญาณแห่งการจากลาอืมแล้วแต่เลยนี่คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลงเพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเองเหนื่อยหน่อยนะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ไปส่องไอจีหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยหนุ่มสงกรานต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยได้โพสต์สตอรี่ไอจีเป็นรูปน้องสุนัข โดยไม่ได้โพสต์ถึงแฟนสาวแมทนางเอกดังแต่อย่างใด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ